และคนไทยคนที่สองที่ได้ถ่ายรูปกับป้ายอเนซ่า สับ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 ยิ่งกว่ากะเพราหมูสับ
โอ้ my god เป็นเวอร์มาก
ถ้าพี่ไอตาลงเต่าลง แล้วพวกเราสี่คนลง คุณฟ้าระดาก็ลง
เวอร์มากอ่ะ อ่ะ อ่ะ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  อ่ะ
เออแม่ย่อหน่อยย่อหน่อยย่อหน่อยเออได้อีกย่ออีก
ว้ายพี่แจ๊ค
If you wanna be loved, just be yourself.
Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเจอม่วนม่วนจอยจอยกับเหล่าอินฟูเป็นร้อยคน อุ้ยไม่ถึงร้อยคนหรอก แต่ก็เยอะอยู่เหมือนกัน ถือว่าเป็นทริปที่แบบที่ไม่ได้มีแค่ไทยต่างช่วงต่างชาติ เดี๋ยวเราไปเจอเลยดีกว่า เพราะว่าก็คงจะเห็นจากหัววิดีโอแล้วก็ปกแล้วนะคะ ว่ามันยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน ไปทักทาย Good Morning ทุกคนกัน ใครจะตื่นหรือใครจะยังไม่ตื่นบ้าง วันนี้จะมีใครตกเครื่องหรือเปล่า
My God, I think I might be in love. Get rid of all your
ไปค่ะ มาถึงแล้วเขานัด9โมงครึ่งดิฉันมาถึง9โมงครึ่งพอดีเป๊ะนะจ๊ะ เดี๋ยวเราต้องไปเจอกันที่ประตู2ไม่รู้ว่ามีอินฟูท่านไหนมาแล้วหรือยัง คือความอินฟูมันจะแบบมันจะเม็ดนิดนึงนะ บางทีเวลาไปทริปเช่นเขานัด9ครึ่งมันจะมาถึง10อะไรอย่างเงี้ย Morning ค่ะ ตัวแม่ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับพี่ไอตาพี่ไอตาสวยจังเลย
สวัสดีค่ะ อีกแล้วเหรอ มันคุ้นๆไหมวาเลนไทน์
ตรงเนี้ยแม่
สาวติส
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อุ้ยผมสวยอะแม่
แล้วเราสีผมสีเดียวกันเวอร์
ใช่แล้วเดี๋ยวหนูจะทำผมหยิกๆเหมือนกันด้วยนะตอน
จริงเหรอ เออ เลิศ
แต่ไม่หยิกกันเท่านี้
วันนี้เรามาถึงเครื่องบินแล้วค่ะ มากัน3คนเรา แต่หนึ่งชั่วโมงสาวติสก็เตรียมหมอนแล้ว ก็นอนได้1ชั่วโมงก็นอนได้ นี่ไปแอนเนซ่าจ้า ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล welcome ดูรถเขา รถเกินแก แล้วแบบทริปนี้คือคนเยอะต้องใช้รถในจำนวนมากนะคะ นี่ค่ะ ใครถึงก่อนได้ก่อนเหรอ
เจอใครก่อนได้ก่อนหมดโควต้าแล้วด้วย
ขอบคุณมากนะคะ
แบนจะเห็นหรือเปล่าเนี่ยแม่
โอ้ยขำๆ วันนี้ก็เอาสร้อยวาลิเชนมาด้วยนะ เดี๋ยวกลับไปแกะดูขอบคุณค่ะ ค่ะอุ้ยถึงเวลาอีสมาเลยอ้วยและหิวเวอร์มาถึงปุ๊บอาหารมาปั๊บชอบมาก เอาแบบนี้ อุ้ยอร่อยอ่ะ อันนี้เป็นต้มข่าไก่นะคะ เขามีลูกเล่นค่ะเวเนเขามี
จะมีทั้ง 6 7 ลาย
ทำไมเราชื่อตู่มีที่มามาจากอะไร
ต้องบอกว่าจริงๆตอนเกิดชื่อฟีน
เออ สวย
ชื่อสวยมากแต่พี่ชาย
เออน้องฟีน
รู้สึกว่าเปลี่ยนดีกว่า
เป็น
ตุ๊ตุ๊ ตุ๊ตุ๊
ทำไมอ่ะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แล้วทำไมเราถึงไม่ stage name ว่าตุ๊ตู่
ต้องยอมรับว่าโดนหลอกตลอด
อ๋อไม่ก็เลยไม่ชอบชื่อตุ๊ตู
ตั้งแต่เด็ก เออใช่ก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อซาวพีซ
่
เพราะว่าตอนนั้นเราเป็นเด็กแก๊ง
อ่ะคนต่อไปมอสเตอร์
แม่ตั้งให้เพราะว่าพี่มอสปฏิภาณดังก็เลยชื่อมอสเท่านั้นเลย
ลัสเตอร์มาจาก
เตอร์มาจากแบบ tribe อย่างเงี้ย Bangkokian gangster
มอสเตอร์ชื่อกลางเนเวอร์โฮม
Never home ไม่เคยอยู่บ้านอยู่บ้านผู้ชาย
<laughs> ไม่เคยอยู่บ้านมิสไม่เคยอยู่บ้าน ฉันชอบดู story ชีมามิสไม่เคยอยู่บ้านอะแล้ว stage name วาเลนไทน์ <laughs> แต่คนมักจะคิดว่าเป็น
ชื่อวี ชื่อจริงๆชื่อวาเลนไทน์ค่ะเพราะเกิดวันวาเลนไทน์ ไม่มีที่มาเลยเลยอ่ะ
อันนี้ประกาศนะตรงนี้ว่าวาเลนไทน์เป็นชื่อจริง ๆ นะคะ ไม่ได้ตั้งเอง
มีอะไรจะฝากถึงรุ่นพี่ที่เคยบอกไหมว่าแบบชื่อเรากระแดะ
ถึงมึง
เออ
เอ้ย บรรยาบรรใจที่ Intercontinental กำลังกลับไปห้องกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บชั่วโมงการนอนสักหนึ่งแมตช์อ่ะถึงแล้วตึก 5 ค่ะ เย้ Oh my god ห้องดีมาก ขอบคุณแอนเนซ่ามากๆ แล้วคือประเด็นเขาจองให้เรา อยู่แค่คนเดียวไม่ต้องแชร์กับใคร ซึ่งจริงๆเขาไม่ต้องทำก็ได้เขาให้แชร์ก็ได้นี่ก็แบบไม่ติดเลยอะนี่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 โอ้ยเขามาแบบจัดเต็ม แต่ว่าไอตาก็เอากันแดดแอนเนซ่ามานะ เพราะว่าตัวเองปกติใช้อยู่แล้ว ไอตาเอารุ่นนี้มา เอาสเปรย์มา แล้วก็เอาตัวอีกตัวหนึ่งมาที่มันเป็นแบบ duo อะค่ะ เฮ้ย ลดก่อน ฮัลโหล ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า จะอาบน้ำแล้วจะแต่งหน้าใหม่ดีไหม อาจจะเป็นการ touch up แล้วก็เติมสีสัน อาจจะทากันแดดบริเวณตัวนิดนึง เอากันแดดสเปรย์ อุ๊ย เดี๋ยวฉันอวดพวกเธอหน่อย เดี๋ยวพวกเธอหาว่าดิฉันหวานร้อย นี่ค่ะเป็นตัวที่ใช้เมื่อเช้าเลยจ้ะ แล้วก็ตัวนี้จ้าแอนเนซ่าแบบสเปรย์ เอาไว้ฉีดแบบ touch up อย่างเงี้ย เราแบบมี makeup ไปแล้วเราก็ฉีดซ้ำไปก็ได้ จะได้ไม่ต้องเช็ด makeup แต่งตัวมาเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะคะทุกคน มีการแบบว่าเติม makeup หน้านิดนึง เปลี่ยนชุดนิดนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูป sunset กันตอนพระอาทิตย์ตกที่หาดคามาลานะคะ แล้วเราก็จะไปกินข้าวที่คาเฟ่เดมา คืออยากไปร้านนี้มานานมากแล้ว เห็นจากข้างนอกแล้วมันดูเป็นสาวสังคมมาก ยังไม่มีโอกาสได้ไป เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูว่าร้านนี้มันจะ vibe ดีขนาดไหน เขาว่าเป็นร้านเปิดใหม่ที่แบบว่า บรรยาคือดีมาก อ่ะ เริ่ม บรรยากาศดีมากจ้า นี่ เราจะถ่ายรูปกันนะคะ เราเนี่ยมาเร็วมาก คนไทยคนแรกคือประเด็นเขานัดเวลานี้เราก็รีบมาเลย รีบมาก่อนเลย แต่เราให้คิวน้องเต๋าได้ถ่ายก่อนนะคะนี่
และคนไทยคนที่สองที่ได้ถ่ายรูปกับป้ายอเนซ่า feel แบบดาวิกาโฮเนเวอร์สวยมากพี่ไอตา สับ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 ยิ่งกว่ากะเพราหมูสับ
ดู outfit ชีนะ กลัวไม่รู้ว่าอยู่ทะเลค่ะ ก็ใส่ชุดที่เป็นรูปทะเลไปเลย แล้วเป็นทะเลหาดกำมะลาด้วยนะ คือมาถ่ายเมื่อเช้าแล้วเอาไปปริ้นผ้า แล้วก็ตัดเลย งานด่วนมากพี่ตู่ซาวตีดโยชิสวยมาก โชว์ outfit นิดนึงนะคะ สวยจริงๆว่ะ ไม่ถ่ายละ <laughs> นี่ เบื้องหลังซาวติดตัวจริงค่ะ ดาว TikTok
ท้องฟ้าสวยมาก อันนี้คือลูกโพไซดอนขึ้นมาจากน้ำเมื่อกี้ ผมยังหมาดๆอยู่เลย
ถึงเวลาหาทำหาทานแล้วค่ะ
คือราตรีนี้เขาทำถึงนะแม่
ร้านนี้มันดูแบบแสงสีมันมานะ
ใช่
มันมาแล้ว
แล้วแบบเป็นร้านที่จองคิวยากมาก
มากโอ้ยบรรยากาศดีมากแก เอเนซ่าเขาแบบเวอร์มาก แล้วร้านเนี้ยเข้ายากมาก โอ้โห โอ้ยจะเต็มมาก มาอีกไม่หยุดค่ะ
ต้องบอกว่าไม่ใช่ส่วนหนึ่งของทริปอันหรูหราของเขา
ไม่ใช่พอดีว่า พี่เอ็มค่ะอยากไปเซเว่น
คือทุกครั้งที่ไปต่างจังหวัดคือต้องแวะไปเซเว่นทุกครั้ง
ไปซื้ออะไรถามจริง
ไม่รู้แต่ไปเดินที่อุ่นใจเคยเป็นปะเรารู้สึกแบบเราไม่รู้ว่าขาดอะไรแต่เราไปก่อน
เอาไปก่อนเดี๋ยวมันได้ซื้อ
เออ
เราก็เลยจับ
ต้องแวะเซเว่นทุก
สองแถวกันมาจ้า ก็แก๊กแก๊กเหมาสองแถวกันมาจ้า
รู้แล้วว่าการคมนาคมที่ภูเก็ตนี่แพงจริง
แพงจริง
ไม่ใช่แกร็บที่แพง
เท่าไหร่เท่าไหร่
สองแถวก็แพงค่ะ
สองแถว300ไปกลับ
ไปกลับเซเว่น300 บาท
300แกฉันถึงห้องพักแล้ว ไปเซเว่นกันก็ไปซื้อขนมก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเดี๋ยวเราก็จะแบบว่าล้างนงล้างหน้าพักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไฮไลท์เลยนะคะ เราจะไปโยนีบีชคลับ <laughs> ไม่ใช่ โยนาบีชคลับ โยนีแปลว่ากี เจอพรุ่งนี้โยนาบีชคลับ ฮัลโหล morning ค่ะทุกคนเช้าแล้วเราตื่นมาอาบน้ำขึ้นหน้ากันดีกว่านะคะ เดี๋ยววันนี้จะใช้ กันแดดตัวนี้เลยสีทองของ Anessa จ้า จริงๆเขามีให้เยอะมาก เมื่อวานที่เรามาที่ห้องเนี่ยเช็คอินก็คือเห็นเลย แล้วก็เมื่อกี้ไอตาใช้ตัวนี้ ตัวแบบสเปรย์ฉีดพ่นทั่วตัวแล้วเรียบร้อยสะดวกมาก แล้วคือเขาฉีดแล้วแบบไม่เป็นคราบขาวด้วยนะคะ แล้วก็พอซึมแล้วก็บางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ตัวนี้เลย เขาเป็นกันแดดเนื้อน้ำนมที่เนื้อบางเบามากทุกคนแบบมันเป็นน้ำเลยน่ะแล้วทามันก็จะมาแบบนี้เลยจ้า เราทาไปได้แบบเยอะๆ โดยที่คนผิวเข้มอย่างไอตาเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะจ๊ะ
คือ Anessa เนี่ยเป็นแบรนด์กันแดดที่แบบว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆ ก็คือพอเริ่มโตเป็นสาวอยากใช้กันแดดก็จะใช้ของ Anessa เก็บเงินซื้อนะคะ แล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีมาตลอดตลอดตลอด มันมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่ตารู้สึกว่าประทับใจก็คือเขาเป็นเทคโนโลยีที่เรียกไม่ถูกว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าเหมือนว่าแบบพอเราทากันแดดของเขาปุ๊บ ถ้าเกิดผิวเราไปโดนความร้อน โดนความชื้น โดนเหงื่อเนี่ย ตัวสารกันแดดเนี่ยยิ่งปกป้องผิวมากขึ้นแบบคือมันไปตรวจจับซึ่ง
มันเป็นสารเฉพาะที่มีอยู่เฉพาะในเครือชิเซโดก็เลยมีอยู่ในกันแดด Anessa ทุกตัวมันวาวนะ แล้วตัวเนี้ยคือบางเบา พอทาเกลี่ยไปปุ๊บ เขาจะให้ความรู้สึกแบบชุ่มชื่นบนผิว แต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วแต่งหน้าต่อได้ โดยที่หน้าไม่เป็นขุย หน้าไม่เหนอะหน้าไม่หยา ถูกต้องถูกใจจับจิตมากจอสระอึ้งจึ้งเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะคนที่แต่งหน้าทุกวันแบบไปตามมากอ่ะพูดแล้วก็เดี๋ยวดิฉันขอแต่งหน้าอย่างรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวจะสายแล้วเดี๋ยวเราไปร่วมกิจจะวันนี้เลยวันนี้บอกเลยว่ากิจกรรมแน่นแล้วก็ปังแน่นอน เอาล่ะคุณผู้ชมเราก็แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากดูลุคนี้เข้าไปดูได้ใน TikTok ดิฉันมีแบบว่าบอกอยู่ว่าใช้ของอะไรแล้วแต่งยังไงบ้างนะจ๊ะไปเดี๋ยวเราเกลกันดีกว่า เย้เราไปกินข้าวกันจ้า อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ นี่เขามีอะไรใหม่ๆมาอีกแล้ว เดี๋ยวฉันจะเล่าให้พวกเธอฟังนะคะ เธอประทับใจมาก เขาจะมีเทคโนโลยีอันหนึ่งคือ Auto Repair Technology
ถูกต้องค่ะ
ก็คือแบบเวลาเราทากันแดดถูกไหมแล้วเราพูดเราคุยเรามีการแสดงสีหน้าและอารมณ์นะ
ใช่
แล้วมันจะมีแบบผิวบริเวณที่เราอาจจะแบบมันขยายขึ้นมันแหวก
มัน ไม่คือถ้าเราซูมผิวด้วยกล้องไปลึกๆอะผิวเรามันจะเป็นเหมือนภูเขาคือมันจะแบบมีแบบเนี้ยเป็นร่องแบบเนี้ย
เออ เออ เออเวลาที่เราแบบแสดงอาการใดๆ
เออ
แล้วมันจะมีแบบบางจุดที่แบบเออครีมกันแดดมันอาจจะไม่ถึงมันแตกตัวออกไปมันปล้องออกไป
อืม
แล้วเทคโนโลยีของเขาอะคือมันก็จะไปสมานถูกไหมอันนี้ฉันเข้าใจพี่สาวเข้าใจถูกปะ
มันจะทำให้แบบมันเรียบเนียนแล้วก็แบบมันแบบลงลึกทุกร่องผิวมากขึ้นเวลาขยับหน้า
อ่าทุกร่องผิวเอ อประทับอ่ะเฮ้ยเขาใส่ใจมากอ่ะอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปโยนีบีชกันค่ะโยนา
โยนา
นี่แล้วทีนี้แอนเนซ่าเขาจะพาเราไปดูแอนเนซ่าวิลล่าค่ะเขามีการจัดเป็นเหมือน exhibit ค่ะนะคะ Oh my god เป็นเวอร์มาก
และคนคนนั้นก็คือ
เฮ้ย ก็คือ โยชิค่ะ ทำไมหวยมันออกที่โยชิเพราะสวยเกิน
เพราะอะไรรู้ไหม ชุดแห้งเร็วสุด
เออ
ทุกคน
ชุดก็คือไม่
เอ
ชุดแห้งเร็วสุด
อ จริงแกเขาทำเป็นเวอร์เขาเข้าใจแบบเหล่าอินฟูแบบอย่างเรามากที่เราชอบถ่ายรูปอยู่อย่างนั้นน่ะเออ
แล้วถ้าเราถ่าย TikTok ตรงนี้ TikTok จะไม่แบนเราถ้าเราแต่งตัวโป๊เพราะเห็นสระน้ำ
ถูก เราจะโป๊แค่ไหนก็ได้ถ้ามีน้ำโป๊มากแม่
20%
วันนี้ใครไม่ทากันแดดบ้างโป๊แล้วฉันทากันแดดมาอันนี้ฉันล่อตัวไปอ่ะเชิญ ทามาค่ะ อ่ะสาวติ๊กทากันแดดมาหรือเปล่าทาค่ะยังไงคะโยชิ ทาฉ่ำค่ะ
สเปรย์เนี่ยสามารถคว่ำขวดแล้วก็ฉีดได้นะครับกรณีถ้าเกิดแบบฉีดหลังอย่างเงี้ยคว่ำแล้วก็ฉีดได้เลย
อ๋อ เฮ้ย คนไม่มีแฟนก็ฉีดได้
ใช่
คือมันเป็น pain point มากคือแต่ก่อนหนูไม่ค่อยชอบใช้สเปรย์เพราะว่ารู้สึกเพราะคว่ำแล้วมันไม่สะดวกแต่อันนี้คว่ำแล้วฉีดได้
อ่า ถูกคว่ำแล้วฉีดอย่างนี้ได้เลยชื้อ
ปาด
แต่แท้แท้
แต่
หรือว่าพี่ได้ จะคว้าแบบนี้ก็ได้คว้าแบบ
จะคว่ำแบบไหนแบบไหน
คว้าหัว
ทุกพื้นผิวจะต้องได้รับการปกป้องไม่ว่าจะเป็นกีเกอร์ก็ต้องหมดเอาหมด
โต
แล้วอันนี้เขา test ยังไงอะคะเราดูอะไรได้บ้างอะคะ
วิธีการ test อะครับก็คือเนี่ยอย่างแบรนด์ Anessa อันเนี้ยมองง่ายๆเวลาทาแบรนด์ Anessa ใช่ไหมครับกับอันเนี้ยอีกแบรนด์หนึ่ง
เออ
ทาไปเนี่ยถ้าเกิดเจอฝุ่นควันละอองความชื้นหรืออะไรแบบเนี้ยกันแดดเขาจะเป็น
อ่ะโบเลย
อย่างนี้แต่
อ่า
ของตัว Anessa เนี่ยยังเคลือบผิวอยู่
เออ เลิศอ่ะแล้วต่อมาอันนี้ sticky taste
test เนี่ย
sticky rice taste
ทรายสูตรทรายไม่ติดผิวไม่เหนียวเหนอะหนะเวลาที่จะไปสัมผัสพวกทรายหรือว่าอย่างอันเนี้ยเราจำลองเป็นเม็ดโฟมน้องก็จะไม่ติดผิวเรามา
อ่า อ่ะเราลองเพราะเมื่อกี้เราทาไปแล้ว
อ่า ลุ้นนะ
อ่า
ลุ้นนะ
ลุ้นนะลุ้นไหมลุ้นไหมอ่ะแล้วนะ ปาบ เฮ้ยไม่ติดจริง ไม่มีอะไรติดมาเลยเออเลิศเลิศ
เมื่อกี้สะบัดมือไง
อ่ะ
ไม่ใช
นี่ไงมันไม่ติดจริงเนี่ยมันไหลออกหมดเลยเออ
่
อุ้ย ไปค่ะเรากำลังจะขึ้นเรือเพื่อที่จะไปขึ้นเรืออีกทีนะคะโยนาบีชคลับอยากไปมานานแล้วแก
ใครอยากเห็นพี่ไอตาลงน้ำกด10นะครับ
เฮ้ยกดน้อยจังอ่ะ
แต่เมื่อกี้นั่งรถเนี่ยผู้บริหารของชิเซโดเนี่ยเขาโทรมาแล้วบอกว่า
ว่า
อยากเห็นคุณไอตาลงน้ำ พี่แหวนพูดเลยอยากเห็นคุณไอตาลงน้ำ
ได้อะไรในการลงนี้ได้อะไรเป็น return คะ
ได้ความประทับใจ ถ้าพี่ไอตาลงเต่าลง พี่โยชิก็จะลง ถ้าโยชิลงไอตาลงเต่าลงตู่ก็ลง แล้วพวกเราสี่คนลง คุณฟ้าละดาก็ลง เพราะต้องไปดูแลบล็อกเกอร์ในน้ำ
ถูก นี่แก
ไม่มีมุมไหนที่เป็นร่มเลย
แต่วันนี้เราออกแดดได้เต็มที่สวยมั่นใจไม่กลัวค่ะ
เพราะว่าเราใช้อันเนสซา
อันเนซ่า อุ๊ยมาดูเคล็ดลับผิวสวยของโยชิกันนะคะ นิดนึงเมื่อเช้าฉีดแล้วตอนนี้ฉีดอีกใช้อะไรอะคะโยชิ
อุ้ยไม่บอกค่ะความลับ
ไม่บอกหรอกค่ะความลับ
ไม่บอกใครเขาจะมาบอกค่ะความลับความสวย
ความลับนางฟ้า
ห้าม on air นะคะ
ห้ามเดี๋ยวยังไงคนตัดต่อเอาออกนะคะ
อยากให้เห็น อยากให้เห็นว่าใช้กันแดดของอะไร
แกลืม
มิติใหม่มิติใหม่ฉีดกันแดดที่หัวด้วยจริงๆหนั่งศีรษะก็เหมือนผิวหนังอย่างหนึ่งนะก็ฉีดได้
ใช อันนี้ข้อมูลจากหมอเต๋าได้ทั้งหน้ากายผม
ฉีดทุกที่ <laughs> ไม่ได้อะไรไม่ได้
อันนี้พี่เขาบอกว่าเนี่ยเวลาเราแบบกลับหัวขวดอ่ะมันก็ฉีดได้นะขวดมันก็ได้
แล้วถ้าเรากำหัวตัวเองแล้วฉีดล่ะไหนแม่ลองทำสิ
ก็จะเป็น แบบนี้
เออ ก็ฉีดได้เหมือนกัน
เดี๋ยวโยนาบีชคลับครั้งแรกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เมื่อไหร่ดีพี่ไอตา
คนดี บรรยากาศดีมาก แก
เออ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  นี่แอเรียลเกิดขึ้นแล้ว เออ บิเรียนแนกำลังมองเราอยู่อ้าว twerk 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 เออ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 
เอเจนซี่ที่เลิศที่สุดขอบจริงค่ะเธอตัวแม่ตัวแม่
เรียบร้อยแล้วแม่
เอาแล้วสวยมาก จะถ่ายรูปตรงนี้ต้องทำท่าไหนดีเต๋า
ทำท่านี้แบบนี้นะ
ท่าไหนท่าไหน แก๊งแมลงก้นกระดกเหรอแมลงก้นกระดกมันเริ่มแล้วเหรอ
แล้วไหม
โอเคได้เดี๋ยวเอาท่านี้เลย
Let me say Let me say แกงโตมาแบนหุ่นปานดาราโกแองโตมาแบนหุ่นปานดาราโก
เต๋าเมื่อกี้มันยัง water อยู่เลยทำไมมันเป็นลืมฮุบซิปแล้วมึงของแน่มึงของโมสนตีนแน่ๆอันนี้เข้า
เออเออมือเขาแล้ว
มีช่างมาด้วยเหรอแรงมากโยชิมันเม็ดว่าโอ้โห
นี่ไงช่าง
ดาราสาวโอ้โห มาค่ะโยนาบีชคลับรอบที่2เพราะว่าเมื่อกี้ เราแบบม่วนจอยกันเสร็จเราก็กลับเกลไปพักผ่อนหย่อนกีนะคะตอนนี้ก็ไปแต่งตัวมาใหม่แล้วก็มารอบที่โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ไปค่ะแสงกำลังดีมากเธอแบบ sunset แบบเลิศมากเราจะต้องมีรูป ดูนะโยชิอะ มันเลิศอะ คนมีมงอะเนาะ
พี่ไอตาหนูยืมไฟนางฟ้าหน่อย
อันเนี้ยเอาไปใช้เลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
นางฟ้ากี่โมง
นางฟ้าตกหมึก นางฟ้าโลกหน้า เนี่ยจะทำให้ชาวประมงมาติดเกาะเรามาแบบมาสนใจในตัวเรา
วิธีจับใจชาวประมง
ใช่เพราะเขานึกว่าเป็นปลาหมึก
ถูก
เขาบอกว่าให้เราเดินมาหลังเรือเขาจะมีเซอร์ไพรส์รู้ไหมมีอะไร
บึ้นเรือไงคะ
ไม่ ให้เราตกไปหมด โอ้ยสวยแล้วยังตลกอีกแล้วทำไมไม่มีแฟนหนู
ก็จริง
อะไรคะพี่ไอตา
เขามีพญานาค
เขามีอะไรคะพี่เต๋า
เขามีพี่ไอตาแปลงตัวเป็นนางเงือก ทำเพื่อลูกค้าได้ไหม
แกไว้นะไม่เป็น
โยชิสวยเกิน
บึ้นเรือได้เลยค่ะให้มันตกลงไปเลย เวอร์มาก
โอ้
ดีดีอันนี้สวย ปึ้ง ดีอันนี้สวยมาก ดีดีดี ดีดีอันนี้สวย ปึ้ง
โตโต เดี๋ยวโตเต้น Water นะพี่ไปขอเพลงแล้วว่าแล้วตอนนี้ TikTok 1.2 ล้านลงอันนี้ 1.5
เขาจะมีเท่านั้นให้ปะ
ไม่รู้ ไม่รู้
จะมีหรือไม่
อ่ะ
มีไหม
ไล่ๆไปก่อนไหมไล่ๆไปก่อน อ่ะ
จะแล้วยัง
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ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 
แม่แม่ย่อหน่อยย่อหน่อยย่อหน่อยได้อีกย่อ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 
โอ้ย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  ไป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 ถูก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 ว้ายพี่แจ๊คพี่แจ๊ค ไม่เคยเห็นโยชิในร่างนี้เลยอ่ะ โยชิ ต้องไปปะงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาเต่าเต่าเต่าพรุ่งนี้5 6 7นะ ตื่น 5 breakfast 6 ล้อหมุน 7มอสมึงลืมมือถือใช่ไหมแกมันเละเทะจนแบบชะนีจะขึ้นเรือทั้งๆที่ลืมมือถือด้วยซ้ำ
เดี๋ยวหนู ไม่เป็นไรหนูซื้อตั๋วใหม่แล้วกลับเอง
Morning ค่ะทุกคน vlog ขาดขาดหายหายเละๆเทะๆของดิฉันก็ยังดำเนินไปจนวันที่ 3 แล้วนะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันกลับแล้ว คือความสนุกมันต้องจบลงแล้วจริงๆหรอ มันสนุกมากแก คือแบบแบรนด์เขาทำดีทำถึงแล้วเมื่อคืนแบบผู้บริหารก็คือเต้นชามลงน้ำชามบล็อกเกอร์ก็คือได้ละลายพฤติกรรมกันสนุกสุดๆนะคะ ดิฉันกลับมาดิฉันก็คือนอนเลยไม่ต้องไปถ่ายมาแหละเช้านี้นะคะดิฉันใช้กันแดดตัวนี้ค่ะ ตัว My Milk for Sensitive Skin นะคะ ตัวสีชมพูสำหรับผิว Sensitive ผิวอ่อนแอ ผิวอ่อนโยนบอบบาง แล้วก็เด็กก็ใช้ได้นะจ๊ะ ตัวนี้ แล้วก็ผิวกายดิฉันก็ลงไปแล้วใช้เป็น Night Sun Care Serum นะคะ ตัวนี้เป็นเหมือนแบบโลชั่นทาผิวหลังจากที่เราไปโดนแดดมา ไปโดนแบบความร้อน ผิวมันแบบระคายเคืองอะไรเงี้ยเราก็ทาได้ทั้งหน้าทั้งตัวดิฉันก็ทาไปแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดิฉันทาอะไรเสร็จดิฉันก็จะสเปรย์ตัวนี้ต่อนะจ๊ะ Anessa ที่เป็นตัวสเปรย์เดี๋ยวจะสเปรย์ทั่วตัวเลย เดี๋ยวตอนนี้ขอแต่งหน้าก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทักทายทุกคนแล้วก็แบบ say bye กับทุกคนอ่ะ คืออยากจะพูดถึงเมื่อวาน คือเมื่อวานเนี่ยที่เขาจะมีแบบให้เดินเข้าไปในวิลล่าแล้วไปดูห้องนู้นห้องนี้มีแบบการทดลองอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวนี้ชอบมาก คือไม่ชอบการที่แบบไปนั่งดูเขาพูดไม่นั่งฟังเขาพูดอะคือฟังได้ไม่ติด แต่ว่าอันเนี้ยเขาทำเป็นเหมือนวิลล่าแล้วก็เหมือนทำเป็นคล้ายๆแบบ exhibition เข้าห้องนี้ห้องนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ห้องนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วรู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่า taste ซึ่งทำให้การที่เราไปดูอะไรเนี่ยมันสนุกมากขึ้น ซึ่งจริงๆ ฉันก็อัดวิดีโอโดยที่แบบไม่ได้บอกเขาว่าจะอัดนะดิฉันก็แบบก็อัดไปเองอะไรเงี้ย ถ้าทีม Anessa ได้มาดูนะ ก็ขอบคุณมากที่จัดอะไรแบบสนุกสนุกให้เรา คือไม่ใช่แค่แบบพาเที่ยวพากินข้าวดีๆอะไรเงี้ย ซึ่งอันนั้นมันก็แบบมันก็ดีอยู่แล้วก็ขอบคุณตรงนั้นด้วย แต่คือมันมีแบบ session ที่มันได้ความรู้ แล้วมันก็สนุกไปด้วยอ่ะ คือมันไม่ใช่แค่แบบพามึงมาแล้วมึงต้องมาแบบนั่งดูวิชาการแบบน่าเบื่อน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นมันก็แบบไม่ได้ แล้วพอเขาจัดเป็นห้องห้องเป็น exhibition อะเราสามารถถ่ายรูปแล้วก็เพื่อที่จะแบบไปบอกต่อเทคโนโลยีพวกนี้ให้กับผู้ที่ติดตามเราโดยที่แบบมันไม่น่าเบื่อ เพราะเขาจัดมุมนั้นมุมนี้ไว้ให้ถ่ายอะไรเงี้ย มันก็แบบดีอะชอบมาก แต่ตอนนี้เดี๋ยวดิฉันขอไปแต่งหน้าอย่างรวดเร็วก่อนนะคะ ลุคของเราในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หน้าโอเค เดี๋ยวเราไปเก็บกระเป๋าเลย เพราะเดี๋ยวเราจะต้อง check out แล้วนะจ๊ะ กินข้าวมันไก่ไม่กินน้ำจิ้มหรอ
เป็นคนที่ไม่กินน้ำจิ้มตั้งแต่เด็กแล้วเวลากินข้าวมันไก่ต้องเทน้ำซุปให้แบบแบบนี้เลย
เหมือนกินไก่กับข้าวแกงจืด
จริง
อันนี้เราถึงสนามบินแล้วนะคะทุกคนแล้วเราก็หาทำหาทานก่อนที่เราจะบินกลับเธอทริปมันแบบ
สั้นเนาะ
มันสั้นมาก เดี๋ยวเราจะไปถามสาวๆกันว่าเขาประทับใจอะไรในทริปนี้กันบ้าง
ไม่ได้ตาประทับใจอะไร
ประทับใจความม่วนจอยของ energy ของคนและก็ผู้บอแล้วก็แบบเพื่อนๆสาวๆจากต่างประเทศก็คือเป็นจอยเป็นม่วนโยชิทริปนี้โยชิประทับใจอะไรมากที่สุดคะ
ฟังนะช็อตที่ประทับใจที่สุดคือช็อตนี้ค่ะ
แหม่
What after life
เดี๋ยวส่งให้พี่สาวด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
เอาจริงๆเอาจริงๆประทับอะไรประทับอะไร
หลายเรื่อง
หนึ่งก็คือ
หนึ่งคือได้สนิทสนมกับพี่ๆ influ มากยิ่งขึ้นแล้วก็รู้หลักการทำงานแล้วก็ประทับใจกันแดด
เดี๋ยวไปรู้หลักการทำงานตอนไหน
นี่ไง
อ๋อตอนนี้เหรอ
เนี่ยทำงานอยู่นะคะ
วิธีการของพี่ตาคือถ่ายคนอื่น ให้เขาผลิตคอนเทนต์ให้เรา
ประทับใจทุกอย่างเลยเดี๋ยวเราร่วมทริปกันอีก
เป็นจอยเป็นลายม่วนๆสนุกไหมคะพี่ติน
อยากไปอยากมากับพี่ไอตาย
เป็นจอยม่วนๆเอาแล้วเต่าอ่ะ
ทุกคนอยากมากับพี่ไอตา เต่าหล่อประทับใจความสวยของโยชิ
โอ้
ได้เห็นกับตาเนื้อจริง ๆ ว่าความสวยที่แบบผ่อนไม่หมดมันเป็นยังไง สวยแบบเท้าไม่แตะพื้น สวยแบบลอยได้ สวยแบบไม่มีขอบเขต ความสวยที่เหมาะกับ product ตัวนี้มากเลยอเนซ่ากันแดด
ไม่ปฏิเสธละยอมรับไม่เน้นต่อต้านเน้นเข้าร่วมเลย
ตู่ขอบคุณมากนะที่ entertain พวกเราในทริปนี้อ่ะ
ถือว่าสิ้นสุดภารกิจ
โอ้ยวันนี้ไม่ได้มาในฐานะ influ มาในฐานะ entertainer
Entertainer
happy มาก ๆ ที่ตู่แบบทำให้ทุกคน happy อุ้ยวันนี้มาแบบว่าเป็นลูกสาวเท่นะคะ เพราะว่าหมด duty กันเป็นแบบว่านักเต้นแล้ว
เป็นตัวเองละ
เออ เป็นตัวเองละ
Oh my god.
I'm so tired เลยอ่ะคิดถึงอ่ะคิดถึงไหม ทุกคน <laughs> พอกลับมาถึงก็คือแบบไปถอดผมแล้วก็ไปกดสิวมาไม่ได้ถ่าย เพราะว่าเหนื่อยมากลืมด้วยแหละ นึกได้อุ๊ยฉันยังไม่ได้ถ่ายปิด vlog ของฉันเลยนะคะ ก็จบแล้วค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ สนุกมากค่ะ แต่ก็เหนื่อยมากอยากนอนสักแบบ 30 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำเลย แต่ก็นอนไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะฉันกลับมาวันนี้พรุ่งนี้ฉันบินไปสวิตเซอร์แลนด์ต่อ โอ้โหแก สุดชีวิตเนี่ยใช้มันให้คุ้มเดี๋ยวตายไปก็นอนยาวแล้ว ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ใครอยากดู vlog สวิตเซอร์แลนด์บอกกันได้นะจ๊ะ
If you wanna be loved, just be yourself.
เนี่ยโยชิสวยแต่ไม่มีแฟนน่ะ
อะไร ก็เลยให้คำปรึกษาก็คุยกันก็โยชิเนี่ยเข้า dialogue เดียวกับพี่ต่อ
อ่ะทำไม
คือสวยแต่ไม่มีแฟนคือผู้ชายเขาขับแบบกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ว่าโยเนี่ยไม่กล้าเข้าใกล้เพราะสวย แต่พี่ต่อไม่กล้าเข้าใกล้เพราะปัดแก้มม่วง
อ่ะ
แต่งหน้าแรงเกิน
แต่สีม่วงเป็นสีของคนสวยไม่ใช่หรอ
ไม่
ไทยไง
คนบอกว่าเขาชอบเขาเยอะแต่ว่าคนที่ชอบเขาคือผู้หญิงกับกระเทย
เออ